สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ก็มาตามที่นัดไว้ <laughs> มีหลายคน กำลังจะเข้ามาแต่งงานในประเทศฝรั่งเศสนะแล้วก็ติดต่อเจนมาก็แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้แฟนเขาขอเราแต่งงานแล้วคำถามหลายๆคนก็เกิดขึ้นมาว่า แล้วเราจะต้องทำยังไงต่อ เราจะเดินทางเข้ามายังไงนะคะ เราจะต้องเอาอะไรมา แล้วเราคือขั้นตอนเรื่องของเอกสารราชการนะคะ มันจะต้องทำยังไงบ้าง ก็ติดต่อมาก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ ให้ความไว้วางใจ เอาเป็นว่าอย่างแรกนะคะ หลายๆคนยังงงอยู่ว่า จะเข้ามายังไงมากกว่าเนาะ แล้วมันต่างกับการเข้ามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวเยี่ยมเยือนหรือเปล่านะคะ แล้ววีซ่าเหล่านี้เราสามารถที่จะเข้ามาแต่งงานได้ไหม คือเอาเป็นว่าที่เจนเห็นหลายๆคนที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็เข้ามาแต่งงานกันด้วยวีซ่าประเภทอื่นเยอะมากนะคะ เนื่องจากว่ามันไม่ได้มีระบุ แบบมี limit กำหนดไว้ว่าวีซ่าประเภทอื่นจะไม่สามารถที่จะมาแต่งงานได้ ดังนั้นหลายๆคนก็เข้ามาด้วยท่องเที่ยวหรือว่าเยี่ยมเยือนก็เข้ามาแบบแต่งงานได้ปกตินะคะ หรือว่าวีซ่าเยี่ยมเยือนที่เจนทำให้ผู้สมัครหลายๆท่านเนี่ยส่วนมากจะเป็นวีซ่าระยะยาว มาอยู่ยาว1ปีที่ผ่านกันเยอะมากๆเลยก็คือมาอยู่กันเพื่อที่จะมาใช้ชีวิตลองใช้ชีวิตอยู่ก่อน โดยที่ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ หรือว่ายังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะจดปักดีหรือว่าสมรสดีอะไรอย่างเงี้ยก็ขอเป็นวีซ่าประเภท visit นะคะ หรือว่าวีซ่าเยี่ยมเยือนประเภทระยะยาว1ปี แล้วในช่วงเวลา1ปีนี้เนี่ยปรากฏว่าทั้งสองคนมีความมั่นใจซึ่งกันและกันมากขึ้น แล้วก็ตัดสินใจตกลงแต่งงานเลยในช่วงใน1ปีนี้ ก็สามารถทำได้นะคะ มีเยอะมากอะเอาเป็นว่าที่เจนรู้จักก็คือเกิน 50% ที่เข้ามาอยู่ด้วยกันแล้วก็ตัดสินใจแต่งงานกันในปีนั้นเลย ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ก็มีบางอำเภอที่เจนได้ยินมาว่าเขาจะมีกำหนดว่าคุณจะต้องเป็นวีซ่าแต่งงาน คุณถึงจะมีสิทธิ์ที่จะเข้าจดทะเบียนสมรสได้ เพราะฉะนั้น เอาเป็นว่าเราลองเช็คก่อนนะคะกับทางอำเภอ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มี condition เรื่องนี้เนี่ยก็แสดงว่าเราใช้วีซ่าอะไรก็ได้เข้ามาแต่งงาน แต่ว่าจะมีข่าวดีก็คือ ทาง วีซ่าฝรั่งเศสเนี่ยนะคะคือเขาก็มีออกวีซ่า special เนาะเป็นวีซ่าพิเศษสำหรับการมาแต่งงานโดยเฉพาะ ก็ไม่ได้ว่าอะไรพิเศษหรอกคือเหมือนกับว่าเป็นประเภทที่ระบุเจาะจงลงไปนะคะว่าวัตถุประสงค์ของการเดินทางคือมาเพื่อจดทะเบียนสมรสโดยเฉพาะ ซึ่งสำหรับตัวเจนเองอะค่ะคือเจนมองว่ามันเป็นประโยชน์ต่อผู้สมัครในแง่ว่าความน่าสงสัยในตัวผู้สมัครมันจะลดลงในกรณีที่เรามีความตั้งใจที่จะมาแต่งงานโดยเฉพาะ แล้วเรามีหลักฐานนะคะตามที่สถานทูตต้องการแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะไม่ได้วีซ่าค่ะมันจะน้อยมาก เนื่องจากวัตถุประสงค์การเข้ามาแต่งงานเนี่ยมันชัดเจนในตัวมันอยู่แล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือ คือความน่าสงสัยว่าเราจะเป็นบุคคลที่จะมาทำแบบอื่นอะมาทำผิดเรื่องอื่นมาหลบหนีหรือว่า เรื่องของความสัมพันธ์ไม่เป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยมันจะน้อยมากนะคะความน่าสงสัยนี้เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้ผ่านกระบวนการการคัดกรองมาจากทางอำเภอแล้วเพราะว่าก่อนที่เราจะขอวีซ่าแต่งงานได้เนี่ยเดี๋ยวเจนจะอธิบายที่ให้ฟังโดยละเอียดอีกทีนะคะ คือเราเนี่ยจะต้องมีการติดต่อกับทางอำเภอเรียบร้อยแล้วมีการให้อำเภอเขาตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยไปแล้วในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็มีการกระบวนการที่เรียกว่าไปแปะประกาศว่าเราสองคนจะแต่งงานกันแล้วมีใครคัดค้านหรือไม่ซึ่งกระบวนการเหล่านี้มันใช้ระยะเวลาแล้วก็มันพิสูจน์ในระดับหนึ่งแล้วนะคะว่าคุณเป็นคนน่าเชื่อถือเพียงพอที่จะสามารถแต่งงานได้ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ วีซ่าประเภทนี้ค่ะโอกาสที่คนจะหลุดคือคนที่จะถูกปฏิเสธเนี่ยน้อยมากเนาะก็เลยอยากจะแนะนำว่าถ้าเราเลือกได้นะคะ ก็อยากจะขอให้ คนที่กำลังจะเข้ามาเดินทางเพื่อการแต่งงานก็ ขอให้เลือกเป็นวีซ่าแต่งงานมันก็จะช่วยให้โอกาสผ่านสูงกว่าวีซ่าประเภทอื่นๆเนาะ โอเคค่ะทีนี้เรามาพูดถึงขั้นตอนโดยละเอียดเลยละกัน อย่างแรกนะคะสำหรับคนที่จะขอวีซ่าประเภทนี้เนี่ย คุณจะต้องเตรียมเอกสารเพื่อที่จะขอแต่งงานก่อน ซึ่งปกติทางอำเภอนะคะเขาจะขอสูติบัตร ขอสำเนาทะเบียนบ้าน ใบเปลี่ยนชื่อสกุลนะคะใบหย่าในกรณีที่เคยหย่ามาแล้ว แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือใบรับรองสถานภาพโสดนะซึ่งเอกสารต่างๆเหล่านี้นะคะเจนแนะนำว่าขอให้ไปคัดใหม่ที่อำเภอเลยเนาะเนื่องจากว่าถ้าสมมติว่าอย่างเช่นพวกสูติบัตรทะเบียนบ้านอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีการไป copy เอาแล้วก็ไป ทำกระบวนการอื่นๆเนี่ยเราจะต้องเอาตัวจริงไปด้วยนะคะตลอดมันทำให้ มันไม่สะดวกอะเนาะแล้วมันเดี๋ยวเอกสารตัวจริงมันจะหายนะคะการที่เราไปคัดที่อำเภอมาใหม่มันก็เสียเงินแค่ประมาณ10 บาทเองแล้วมันก็ได้เอกสารที่แบบ เอาไปใช้ทางราชการแล้วมันเราไม่ต้องกังวลว่าเอกสารถ้ามันหายอย่างเงี้ยเราก็ไปคัดมาใหม่ก็ได้นะคะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่สะดวกแล้วก็ดีที่สุด เราไปขอคัดมาได้เลยค่ะพอหลังจากที่เราคัดมาเสร็จแล้วนะคะให้เช็คดูให้ดีนะว่ามีชื่อนายทะเบียนที่เขาออกเอกสารให้เราไหมมีลงที่อยู่คือเหมือนกับชื่อของสำนักงานเขตนะคะก็ต้องลงไว้ด้วยนะคะไม่อย่างนั้นเวลาเราไปรับรองนิติกรณ์เขาจะปฏิเสธได้ โอเคพอเราคัดมาเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อมาก็คือให้เอาเอกสารที่คัดมาแล้วนะคะ ไปทำการรับรองนิติกรณ์ที่กระทรวงการต่างประเทศอันนี้ก็ลองไปหาข้อมูล search ดูในรายละเอียดนะคะว่าเขาสามารถที่จะให้เรารับรองได้ที่ไหนยังไงบ้าง พอหลังจากที่เรารับรองเสร็จ ก็ให้เอาไปแปลเป็นภาษาฝรั่งเศส แต่ว่าให้ดูให้ดีนะคะว่าคนที่แปลให้เราเนี่ยจะต้องได้รับการรับรองจากสถานทูตด้วย คือจะต้องมีอยู่ในรายชื่อนักแปลค่ะที่สถานทูตเขารับรอง ไม่อย่างนั้นก็อาจจะใช้ไม่ได้เนาะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือเป็นการรับรองว่าเอกสารนี้ถูกต้องนะคะ การแปลเนี่ยถูกต้องเรียบร้อยดี สามารถนำเอกสารราชการนี้ไปใช้ได้นะคะ ที่กงสุลฝรั่งเศสในประเทศไทยเนาะก็เป็นการ ทำกระบวนการ 3 ขั้นตอนตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยนะหลังจากนั้นเมื่อเอกสารครบถ้วนสมบูรณ์ดีแล้ว 3 ขั้นตอนจึงจะนำเอกสารตรงนี้นะไปที่ประเทศฝรั่งเศสโดยทางไปรษณีย์นะคะ ส่งตัวจริงไปเลยก็คือตัวจริงที่แปลเรียบร้อยแล้วไปที่ประเทศฝรั่งเศสคือไปที่อยู่แฟน ก็จะถามว่าส่งภาษาไทยไปด้วยไหมคือส่งทั้งภาษาไทยและฝรั่งเศสไปเลยค่ะ เพื่อความมั่นใจว่าทุกอย่างแบบไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ทีนี้หลังจากที่แฟนได้รับเอกสารตรงนี้แล้วเนี่ยขั้นตอนถัดไปก็คือให้แฟนติดต่อที่กงสุลไทยที่ปารีสเนาะเพื่อที่จะขอเอกสารที่เรียกว่าใบประเพณี ตัวนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในรายการที่จะต้องใช้ในการจดทะเบียนสมรส ให้แฟนนะคะลองไปติดต่อกับทางกงสุลไทยที่ปารีสนะคะว่าจะขอใบประเพณีได้อย่างไรบ้าง ต้องใช้อะไรบ้าง และเสียค่าธรรมเนียมได้ยังไงบ้างนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยทางกงสุลไทยที่ปารีสเนี่ยเขาก็จะส่งใบประเพณีเนี่ยมาให้ทางแฟนด้วยไปรษณีย์เหมือนกัน หลังจากที่เราได้รับเอกสารครบหมดแล้วนะคะ ให้แฟนเนี่ยก็เตรียมเอกสารของตัวเองด้วยเนาะซึ่งเจนเชื่อว่ามันก็จะมีแบบสูติบัตร มีอะไรอะ ใบโสดหรืออะไรอย่างเงี้ยเจนคิดว่ามันก็มีแต่ว่าเจนไม่เคยเช็คโดยละเอียดนะคะว่ามีอะไรบ้าง ให้เขาเตรียมส่วนของเขา แล้วก็ให้เอาเอกสารฝ่ายหญิงอะค่ะไปด้วยกัน จากนั้นก็ไปที่อำเภอแล้วก็บอกว่า มีความประสงค์นะคะที่จะจดทะเบียนสมรสร่วมกัน แต่ว่าทางฝ่ายหญิงอะค่ะคือเป็นคนไทยยังไม่สามารถเดินทางมาที่นี่ได้เนื่องจากว่าต้องการวีซ่า แล้วทางสถานทูตอะเขาก็มีวีซ่าประเภทมาแต่งงานโดยเฉพาะ แต่ว่าจะได้วีซ่าประเภทนี้ได้เนี่ยคือเขาต้องการเอกสาร2ฉบับจากทางอำเภอนะคะ คือ 1 เอกสารที่แจ้งว่าเราสองคนไม่มีใครคัดค้านการแต่งงาน แล้วก็2ก็คือเป็นใบยืนยันการแต่งงานของเราสองคนโดยมีชื่อทั้งสองคนและระบุวันที่ที่จะมาจดทะเบียนสมรสที่อำเภอ ดังนั้นเนี่ยได้ให้แจ้งกับทางอำเภอเลยนะคะว่าต้องการเอกสารสองฉบับนี้จึงจะไปให้แฟนเนี่ยขอวีซ่าเพื่อจะเดินทางมาจดทะเบียนลงนามลงปากกาด้วยกันที่นี่ได้นะ คือพออธิบายเท่านี้เจนเชื่อว่าทางอำเภอเขาก็เข้าใจนะคะ แต่ว่า คือขอบอกไว้ก่อนว่าคือไม่ใช่ทุกอำเภอที่ฝรั่งเศสเขาจะเคยได้รับเคสประเภทที่ว่า คนฝรั่งเศสกับคนต่างชาติแต่งงานกัน เพราะฉะนั้นเขาอาจจะ มึนๆงงๆนะคะอาจจะมีบ้าง <laughs> ไม่ต้องตกใจเนาะถ้าเกิดว่าเขาคือคุยยังไงก็ไม่เข้าใจจริงๆ ก็คือให้เข้าไปที่เว็บไซต์ของสถานทูตฝรั่งเศสที่ประเทศไทยนะคะแล้วก็ ไปเอา list นะคะรายการเอกสารของวีซ่าประเภทแต่งงานออกมา โชว์ให้กับทางอำเภอดูว่าเนี่ยมันเป็นเอกสาร คือยืนยันว่ามันเป็นอยู่ในหนึ่งรายการเอกสารที่จะขอวีซ่าเพื่อที่จะให้แฟนเนี่ยเข้ามาตรงนี้ได้นะคะ แล้วเราก็ได้เตรียมเอกสารเพื่อที่จะขอจดทะเบียนสมรสทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว คือขอให้เขาช่วยดำเนินการ เพื่อที่จะไปแปะประกาศที่อำเภอ เพื่อจะดูว่า ถ้าไม่มีใครคัดค้านเลยเขาจะได้ช่วยออกใบตรงนี้ให้เรา แล้วเราก็ทำนัดหมายร่วมกันกับทางอำเภอนะคะว่าวันไหนที่เขาสะดวกที่จะสามารถ ทำเรื่องของการจดทะเบียนสมรสให้กับเราสองคนได้ ดังนั้นในขั้นตอนนี้นะคะ ก็อย่าเพิ่งเข้าใจผิดคือยังไม่ได้ถึงขั้นประเภทว่าได้ลงนามอะไรร่วมกันแล้ว การลงนามที่จะมาแต่งงานจริงๆเนี่ยคือจะต้องมีทั้งสองคนนะคะ อยู่ต่อหน้าอำเภอเท่านั้น จึงจะทำให้การแต่งงานนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ ขั้นตอนนี้เป็นแค่ขั้นตอนการขอใบยืนยัน เพื่อที่จะแต่งงานเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะเอาใบนี้ไปขอวีซ่าต่อไป เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะอธิบายมาหมดเนี่ยมันคือเป็นขั้นตอนเพื่อที่จะขอใบยืนยัน ขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะต้องทำก็คือการขอวีซ่านะคะ พอเราได้2ใบนี้มาแล้วเนี่ยทางฝ่ายชายเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปส่งตัวจริงให้กับทางฝ่ายหญิงนะคะ เราสามารถที่จะส่งเป็นทางอีเมลก็ได้ แล้วทางฝ่ายหญิงก็พิมพ์เอกสาร2ตัวนี้ออกมา เอาไปยื่นพร้อมกับเอกสารอื่นๆ ที่จะใช้ยื่นวีซ่าแต่งงานนั่นเอง วีซ่าแต่งงานนะคะ คือ เอกสารหลักๆอ่ะจะมีแค่นี้ ถ้าเราได้จดหมายจากอำเภอแล้ว เอกสารอื่นๆ มันเป็นเอกสารที่ง่ายมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพาสปอร์ตรูปถ่าย เรื่องหลักฐานการเงินนะคะ แม้ว่าจะเข้ามาแต่งงานก็จริงนะ แต่เจนแนะนำว่าทางฝ่ายชายก็ควรจะต้องมีเงินพอสมควรที่จะ ดูแลค่าใช้จ่ายต่างๆ ในระหว่างการเดินทางของฝ่ายหญิงได้ด้วย คือขอให้มีเงินที่เพียงพอค่ะ แล้วก็ขอให้มีอาชีพก็จะยิ่งดีนะคะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าตัวเองมีความสุ่มเสี่ยง อย่างเช่นว่าฝ่ายชายยังกินเงิน chômage นะคะ หมายถึงว่ายังเป็นเงินว่างงาน หรือว่ายังตกงานหางานไม่ได้ หรือว่ามีเงินในบัญชีจำนวนน้อยเกินไป ก็คือขอให้เป็นทางพ่อแม่ของฝ่ายชายช่วยค้ำประกันเพิ่มเติมนะคะจะช่วยมากขึ้นที่จะทำให้วีซ่าผ่าน เนาะแต่เป็นว่าอย่างน้อยคือในตัวตนของฝ่ายหญิงอะค่ะคือมีความสุ่มเสี่ยงน้อยมากที่ทางเขาอะทางผู้ที่ออกวีซ่าเขาจะ เหมือนไม่มีความเชื่อถือในตัวของผู้สมัครอันนี้ก็จะลดลงไปเยอะมากเลยค่ะสำหรับวีซ่าประเภทนี้เนาะค่ะ โอเคก็คิดว่านี่คือขั้นตอนทั้งหมดโดยละเอียดนะคะสำหรับเรื่องขั้นตอนการขอวีซ่าแต่งงานเนี่ยจริงๆมันก็เหมือนกับขั้นตอนวีซ่าทั่วๆไปเลยคือเราเตรียมเอกสาร ที่ทางสถานทูตเขาขอนะคะซึ่งมันจะอยู่ใน list ในเว็บไซต์ของสถานทูตแล้ว เราก็เอาไปยื่นวีซ่าตามวันนัดหมายที่เราได้ทำการนัดหมายกับทาง TLS Contact ซึ่งเขาเป็นตัวแทนของทางสถานทูตฝรั่งเศสนะคะ โอเคค่ะก็หวังว่าวันนี้เนี่ยจะช่วยให้ ผู้ที่กำลังจะเดินทางมาแต่งงานที่ประเทศฝรั่งเศสเคลียร์มากขึ้นนะคะว่าเราจะต้องทำอะไรอย่างไรบ้างสรุปก็คือขั้นตอนแรกให้เตรียมเอกสารสำหรับแต่งงานก่อนจากนั้นส่งเอกสารทั้งหมดมาทางไปรษณีย์ให้ฝ่ายชายนะคะฝ่ายชายไปขอใบประเพณีที่กงสุลไทยที่ปารีสแล้วก็เตรียมเอกสารของตัวเองให้เรียบร้อยจากนั้นเอาเอกสารทั้งหมดไปยื่นขอแต่งงานนะคะที่ทางอำเภอเพื่อให้เขาเอาไปทำการปิดประกาศ ว่าดูว่ามีใครคัดค้านไหมแล้วก็ออกเอกสารให้กับเรา2ตัวนะคะ เอกสาร2ตัวนี้ก็จะถูกส่งไปทางอีเมลให้กับฝ่ายหญิงเพื่อให้ฝ่ายหญิงเนี่ยพิมพ์ออกมายื่นวีซ่าพร้อมกับเอกสารอื่นๆนั่นเองนะคะก็หวังว่า ทั้งหมดนี้จะเคลียร์แล้วก็เข้าใจง่ายเนาะถ้าเกิดว่าใครยังมีคำถามอยู่ก็แต๊กๆนะคะลองส่งไลน์มาถามก็ได้หรือว่า ส่งมาทาง WhatsApp ก็ได้นะคะก็ได้ยินว่าช่วงนี้มีคนจะเดินทางมาเยอะมากนะคะเจนก็ ขอแจ้งไว้ก่อนว่าใครที่จะยื่นวีซ่าในช่วงนี้ให้เผื่อเวลาไว้เยอะๆเลยเพราะว่า คืองานเยอะมากคืองานเยอะหมายถึงทาง สถานทูตนะคะมีคิวเยอะมาก ต่อวันตอนนี้แบบคือล้นหลามเพราะว่ามีทางกรุ๊ปทัวร์ที่จะเดินทางมาช่วงสงกรานต์เยอะมากนะคะ ทำให้ระยะเวลาในการทำวีซ่ามันก็เลยนานขึ้นแล้วก็การนัดหมายเพื่อที่จะขอวีซ่าในช่วงนี้ ให้เผื่อเวลาเอาไว้สักเดือนหนึ่งเป็นต้นไป นะคะก็เพราะว่ามันพอผ่านช่วงสงกรานต์ไปแล้วว่าเจนเชื่อว่ามันน่าจะดีขึ้น แล้วก็ขอ เตือนเรื่องของการประท้วงที่ประเทศฝรั่งเศสด้วยอีกนิดนึงนะคะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ มันมีความวุ่นวายเยอะมาก สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาก็ให้ สำรองแผนเอาไว้ด้วยในกรณีที่แบบ รถไฟไม่เดินนะคะ ไม่วิ่งตามที่กำหนดเนี่ยมันจะมีโอกาสเยอะมากเลยนะคะที่จะกระทบเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเดินทางมากที่สุดถ้าเป็นเรื่องอื่นๆเนี่ยเช่นโรงแรมร้านอาหารหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย ถ้าเป็นสถานที่ราชการก็เป็นไปได้แต่ก็ยังเป็นไปได้น้อยอะค่ะส่วนมากจะเป็นพวกบริษัทหรือว่า พวก งานที่เป็นของราชการอย่างเช่น pompier อย่างเช่นแบบดับเพลิงตำรวจอะไรอย่างเงี้ยที่อาจจะกระทบนะคะ อย่างพวกร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวก็อาจจะกระทบน้อย แต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของรถไฟ ในกรณีที่อยู่ๆแบบมีการประท้วงแล้วรถไฟไม่วิ่งอย่างเงี้ยเราก็หาแผนสำรองเอาไว้นะอย่างแบบ เฮ้ยอาจจะต้อง cancel การเดินทางไกลๆนะคะ สมมติมี plan ว่าจะเดินทางด้วย TGV ข้ามเมืองข้ามประเทศไปที่ไหนอะไรเงี้ยก็ให้เผื่อสำรองเอาไว้เฉยๆ เพราะว่า เจนก็ไม่รู้ว่าไอการประท้วงเนี้ยมันจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่นะคะ เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนที่จะเดินทางมาก็เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วก็ใครที่จะกำลังจะขอวีซ่า ไม่ว่าจะวีซ่าประเภทใดก็แล้วแต่ก็ขอให้โชคดีผ่านราบรื่นกันทุกคนค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ